บอร์ดแผ่นนี้ 36 นิ้ว บอร์ดแผ่นนี้ 34 นิ้ว เห็นอะไรไหมครับ ระยะฐานล้อเท่ากัน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาพบกับ WB Wheelbase ระยะฐานล้อ สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับ Chill Feel Surf อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลวิลเลจนะครับผมอยู่ในกรุงเทพนั่นเอง วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาแนะนำน้องๆนะครับ ที่เป็นเรื่องที่สนใจมากเลย เพราะว่าเห็นไปถามกันในกลุ่ม Custom Surf Skate นะครับ ก็เป็นเรื่อง WB ก็คือย่อมาจาก Wheelbase นั่นเองครับ เพราะว่ากลุ่ม Custom เนี่ยต่างๆ คนก็ซื้อแผ่นหลากหลายมา แล้วตอนนี้มาประกอบเอง อยากจะลองประกอบเองดู แต่ทีเนี้ยไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ ผมก็เลยรวบรวมแผ่นเท่าที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ทั้งของผมและของน้องผมนะครับ เอามาเพื่อจะเป็นวิทยาทานให้กับทุกคนนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ตามข้อมูลที่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับแผ่นนี้ก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไล่ให้ฟัง มาครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับน้องช้างก่อนครับ ตัวนี้เป็นแผ่นโพเวลครับ อันนี้เป็นแผ่นโอสคู ตอนนี้ได้ติดอะแดปเตอร์ของ Thruster 2 ลงไปนะครับ ตัวนี้ผมอยากให้เรายึด wheelbase ของ Woody press ครับ ระยะของฐานล้อน่ะถ้าเรา อยากจะเจาะแล้วก็ custom ให้มันได้ feel ตามที่ Woody press เขาทำมานะ เดี๋ยวผมจะ insert wheelbase ของ Woody press ให้ดูนะ เราตามเขาไปเลยก็ได้ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือบางคนเนี่ยแผ่นอย่างแผ่นตัวนี้มันเป็นแผ่นที่หายากนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเจาะก็ได้ เพราะเมื่อกี้ผมก็ได้ลองเล่นดูแล้ว ซึ่งมันเล่นได้นะครับ มันอยู่ที่การวางเท้าครับ เพราะว่าอย่าง tail นี้นะครับ มันจะชัน แต่ก็ยังไม่ถึงกับชันมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะยืน tail มากเนี่ย มันอาจจะยืน tail มากไม่ได้เหมือนตัวพวกแผ่นเซิร์ฟจริง ๆ ที่มัน tail มันจะไม่สูงไม่ชันนะ เราก็เปลี่ยนการวางเท้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็การวางเท้าอยู่ทางอะแดปเตอร์ด้านหน้าเนี่ยก็พยายามอย่าห่างน็อตมาก เพราะว่า wheelbase ของเขามันสั้นนะครับ ถ้าเป็นคนตัวสูงค่อนข้างยืนยากหน่อย แต่ก็ หัดสักพักหนึ่งเข้ากับแผ่นก็เล่นได้อยู่ครับ ก็ต้องปรับครับ เพราะว่า character แต่ละแผ่นมันต่างกันนะครับ อย่าง Yaw อย่าง Carver เองเขาก็แต่ละรุ่นเนี่ยเป็นอะแดปเตอร์อันเดียวกัน แต่ว่าระยะ wheelbase มันต่างกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่นอื่นๆ แยกย่อยออกไป เขาใช้การขยับ wheelbase ในการแบ่งรุ่นนะครับ อย่างเช่น Yaw นะครับ ครับเนี่ยเมื่อเหมือนที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับว่า ในแผ่นที่มันเป็นโอสคูเนี่ย tail ด้านหลังมันกระดกต่างกัน อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในโหมดของโอสคูเหมือนกัน <laughs> มาตัวต่อไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นโอสคูเหมือนกันนะครับ สังเกตได้ว่า มันจะ tail กระดกเยอะนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ซึ่งก็อยู่ใน หมวดหมู่ของแผ่นโอสคูเหมือนกัน ก็ท่ายืนก็เปลี่ยนไปอีกนะครับ คือถ้ามายืนตรงนี้ แล้วเราวางเท้าหลังมากๆเนี่ยหงายหลังนะครับ เราก็วางเท้าคล้ายๆตัวนั้นครับ แต่ต้องขยับเข้ามาหน่อย แล้วก็เท้าแต่ตัวเนี้ยเรา <coughs> มีอย่างหนึ่งครับ เราใส่ C7 ของ Carver นะครับ เพราะฉะนั้นการวางเท้าก็เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งมันสามารถวางเท้าบนน็อตได้แผ่นนี้ เพราะว่าล้อของเขามันไม่ได้ยื่นออกไปข้างหน้ามาก นั่นคือเหตุปัจจัยของแต่ละแผ่น wheelbase การวางเท้าจะต่างกันอยู่ที่อะแดปเตอร์ที่เรานำมาใช้นะครับ ส่วน เรื่อง wheelbase เหมือนตัวแรกเลยครับ ถ้าอยากจะก๊อปอารมณ์ของ Carver นะครับ ไป wheelbase ตาม Carver เดี๋ยวผม insert รูปไปนะครับ ครับ มาตัวต่อไป เป็น SM นะครับ ตัวยอดนิยม อันนี้ก็ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยล้อตาม Smooth Star ไปเลย เพราะว่าอยู่หน้าเว็บของเขาเนี่ยเขาบอกละเอียดเลยว่าพอ 30 นิ้ว 32 34 เนี่ย wheelbase เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวนี่ insert ตามรูปเลย wheelbase ของเขา เราล้อตาม wheelbase ของ Smooth Star ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาทำอารมณ์การเล่นของบอร์ดอะแต่ละไซส์มาให้แล้วเรียบร้อย เพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะหน้าไว ถ้ามันสั้นมากเกินไปนะครับ ถ้าสมมุติเราเอาแผ่นของสเก็ตบอร์ดมาใส่เนี่ย ซึ่ง wheelbase มันสั้นนะครับ ประมาณ 17 มันพอเวลาหน้าไวแล้วบอร์ดมันสั้นเนี่ย มันจะคว่ำเลยง่ายครับ หลักการง่ายๆนะครับ ดูรถนะครับ รถแข่งที่ว่ามันจะมีรถแข่งหน้ายาวนะครับ รถที่แรงๆมากๆ เขาจะฐานล้อกว้างขึ้นเพื่อให้ control ง่ายขึ้น ฐานล้อของเซิร์ฟสเก็ตก็เหมือนกันครับ ถ้าเราปั๊มแรงแรงมากขึ้น ตัวเราสูงเรามีกำลังมากขึ้นเนี่ย ก็ฐานล้อควรที่จะยาวมากขึ้น เพื่อมันรับแรงส่งของเราที่ลงพื้นให้ได้ เยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้ามัน wheelbase มันสั้นแล้วเนี่ย มันจะเกิดการไวแล้วมันจะสะบัด เพราะว่ามันจะหมุนนะครับ ก็ <coughs> ในส่วนของ SM เนี่ย ผมเนี่ยอยากให้ตาม Smooth Star ตามที่บอกเลย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเกาะ wheelbase ยาวกว่าตัวนี้ เพราะว่าตัวนั้นเป็น custom custom จ๋าเลย ซึ่งผมขยับ wheelbase ไปที่ 21 นิ้วเลยนะครับผม ซึ่งปกติเขาเล่นกันก็ 20 19 นี่ถือว่าโอเคแล้ว แต่ผมขยับไป 21 นิ้วเลย เพราะว่า ผมชอบเล่น วางขายาวๆ เหมือนตามที่ผมบอกครับ เราวางเท้าแบบไหนเราก็ custom ตามเราเหมือนกลุ่ม custom แผ่น ตัวกลุ่มแรกที่อยู่ในกลุ่มของ โอสคูนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราวางเท้า tail ส่วนนี้นะครับ แล้วเรา <coughs> อยากขยับมาหลังเยอะๆ เพื่อให้ห่างน็อตนะครับ เราก็ทำ wheelbase ให้มันยาวขึ้นได้กระเถิบไปด้านหน้าครับ อย่างยอเขาก็ทำในลักษณะนี้นะครับ มันจะมียออยู่บางรุ่นเนี่ย อะแดปเตอร์ของเขาเนี่ย ชิดหัวแผ่นเลยนะครับ แทบชิดหัวแผ่นเลย แต่ยอก็ไม่ได้ทำชิดหัวแผ่นทุกรุ่น บางรุ่นก็ขยับห่างเข้ามาประมาณ 2 นิ้วครึ่งมันขึ้นอยู่กับนะครับ มันขึ้นอยู่กับ feeling ที่เขาอยากให้ออกมา ในอารมณ์แผ่นนั้นๆ อย่างเช่นรุ่น Snapper อย่างเงี้ยครับ ก็ wheelbase ไม่เหมือนกันกับรุ่นอื่นของเพื่อนเขาที่ขนาดเท่ากันนะครับ บางอันขนาดเท่ากัน wheelbase เท่ากัน แต่ขยับ wheelbase มาข้างหน้าอีกอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันขึ้นอยู่กับการออกแบบในการเล่นว่าอยากให้แผ่นนั้นเป็นยังไง เราก็เอากลับมาใช้กับแผ่น custom ของเรานะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เราจะต้องวาง wheelbase ยังไง ดีที่สุดและประหยัดเงินที่สุดครับ ไปขอลองเล่นของเพื่อนๆ อย่างในสนามอย่างเงี้ย ขอลองเล่นได้ครับ ขอลองยืนดู แล้วก็ลองโยกดู เราจะได้ดูว่า balance ในการวางขาของเราเนี่ย เราจะวางมันไว้ที่ตรงไหน ครับ แล้วเราจะได้ ถ้าเป็นแผ่นใหม่ที่เราเจาะ เราจะได้เจาะถูกว่าเราอยากจะเจาะมันไปด้านหน้าเท่าไหร่ เจาะมาด้านหลังเท่าไหร่ บางอย่างเราก็ไม่ได้ต้องไปก๊อป แผ่น complete ของแท้นะครับ เราทำตามตัวเรา อย่างตัวนี้ครับ ครับ ส่วนตัวนี้เหมือนที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้ว่าผมเอา wheelbase เนี่ยยาวไว้เลยตามที่ตัวเองชอบ ก็คือตัวเนี้ยคือ custom จริงๆ เพราะว่าอย่างตัวนั้นมันก็เป็นแผ่น Gille แล้วผมเอามาแต่งล้อแต่งลูกปืนอะไรเฉยๆแต่อันเนี้ยคือ custom ในลักษณะที่ผมวาง wheelbase เอง เจาะ วาง wheelbase เจาะเองว่าต้องการให้มันยาวขนาดไหนนะครับ อย่างตัวนี้สังเกตว่าเห็นไหม ผมอะ วางอะแดปเตอร์ไว้เกือบชิดเลย เพราะว่าผม ต้องการวางเท้าตำแหน่งนี้ แล้วก็ให้ห่างกับอะแดปเตอร์ไปเลย แล้วก็ผมยืน tail อย่างนี้ เพราะว่าผมชอบเล่นเหยียบ tail เยอะๆ ผมเลยอยากถ่ายน้ำหนักมาข้างหลังเยอะๆ โดยที่ tail เนี่ยยังห่าง กับ truck หลังอยู่ เพื่อเวลา snap จะได้มีแรงผลักออกไปง่าย แล้วก็ออกแรงน้อย เพราะว่าออกแรงที่ปลายนี้จะออกแรงน้อยกว่าที่ผมมาเหยียบตรงนี้แล้วก็ถีบ ไม่ใช่ว่าเหยียบตรงนี้แล้ว snap ไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ก็สามารถ snap ได้แต่ การเล่นของผมคือผมชอบยืน tail มากๆ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักมาด้านหลัง แล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้า ผมเลยวางแบบนี้ แล้วก็ออกแบบแผ่น custom ของตัวเองมาใน wheelbase แบบนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างยาวเลยผมวางไว้อยู่ที่ 21 นิ้วนะครับ แล้วก็ขเถิบ wheelbase เนี่ยมาชิดหัวบอร์ดครับผม ซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้ผมยืนง่ายและเป็นตัวเองมากที่สุด เพราะว่าเป็น custom ในแบบของผมนะครับ
5 4 3 2
แล้วก็ ในส่วนของที่น้องๆที่เล่นสเก็ตแล้วไม่อยากซื้อแผ่นใหม่ อยากใช้แผ่นที่ตัวเองมีอยู่มาทำนะครับ ก็ก่อนอื่นเลย wheelbase ของสเก็ตเขาจะวัดจากรู ซึ่งพอเวลาเรามาใส่อะแดปเตอร์ของ พวกเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย มันจะถอยล่นเข้ามา ก็เลย จำเป็นที่จะต้องเจาะรูใหม่นะ แต่ว่ามันมีอะแดปเตอร์อยู่ที่ช่วยเราได้ มันจะทำให้เกาะแผ่นเสร็จแล้วยื่นไปข้างหน้าแล้วค่อยขันน็อต อะแดปเตอร์ไว้นะครับ ตัวนั้นก็สามารถทำให้เราไม่ต้องเจาะแผ่นแล้วก็ wheelbase เล่นได้ดี ผมเคยเห็นคนทำอยู่ แล้วเขาก็เล่นดีนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแผ่นสเก็ตบอร์ดมันได้เปรียบหลายอย่าง เพราะว่า มันมีให้เลือกเยอะมากเลย ผมอิจฉาแผ่นสเก็ตบอร์ดอย่างหนึ่งเพราะว่าอย่างแผ่น matlet ตัวนี้นะครับ layer ที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไม้อย่างเดียว มันมี layer หลายอย่างมาก บางรุ่นเนี่ยมันวิ่งไปชนปูนแล้วมันไม่แตกนะครับ ปูนแตกแทน คือ ไปดูที่ร้านสเก็ตนะ แล้วลองดูแผ่นลองถามคนที่ขายนะ แผ่นของสเก็ตเนี่ย มีเทคนิคเยอะมากครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขา แตกให้มันกระโดดได้ด้วย แล้วแผ่นเขาเนี่ย ใส่วัสดุหลายอย่างมากๆตัวนี้เล่นดีแน่ๆ เพราะว่า feeling เวลาเราสัมผัสพื้นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถ่ายทอด feeling ได้ดีกว่าแผ่นเซิร์ฟบางยี่ห้อด้วยซ้ำ ครับ ก็เรื่อง wheelbase น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ในส่วนตัวอื่นเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูเอา อย่างพวกยอพวกอะไรอย่างเงี้ยพอดีพี่ที่เล่นยอจัดๆไม่ได้มาด้วยวันนี้
เป็นยังไงบ้างครับเราจะได้ข้อมูลเพื่อนำไปใช้ modify board ของเรานะครับ สังเกตได้ว่า Wheelbase ก็จะต้องตาม character ของเราด้วยนะครับ อย่างน้อยก็คำนึงถึงลักษณะของ อะแดปเตอร์ของเราที่นำมาด้วยนะครับ ซึ่งผมได้แปะลิงก์มาในคำอธิบายนะ เข้าไปศึกษาข้อมูลระยะฐานล้อกันได้ ว่าของใครเอาอะแดปเตอร์อะไรมาทำยังไงนะครับ ส่วนเรื่องฐานล้อ wheelbase เนี่ยจริงๆแล้วเขาเรียกว่า truck distance นะ เพราะว่าผมอยากจะให้วัดในกึ่งกลางของล้อมากกว่านะครับ ถ้าเราวัดจากรูน็อตเนี่ยมันจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ wheelbase ของเซิร์ฟสเก็ตเราวัดจากกึ่งกลางล้อถึงกึ่งกลางล้อนะครับ อย่าลืมนะครับ การวางเท้าก็สำคัญนะครับ ขอให้ทุกคน วางเท้าแล้วก็เล่นด้วยความเพลิดเพลินนะครับสนุกสนาน แล้วก็อย่าลืมหมั่นไปฝึกซ้อมด้วยนะครับ ส่วนเรื่อง arm trick มาสอนในการ snap หรืออื่นๆ เดี๋ยวผมจะมาทยอยลงให้นะครับ ให้ทุกคนได้มีนำไปฝึกได้ไปเล่นกันจะได้เพลิดเพลินนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe ช่องชิวใช่
Chill Feel Surf
Chill Feel Surf